นี่ครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับเรียบร้อย เขาคว้าเลยครับ น้อง ไม่ได้ดินเลยครับ ครับโอ้มาเลยครับเตรียมเรียกเขา พี่น้องนี่ หนึ่งวันจะได้กินเหี้ยวแล้วครับ แบบหนูคนมาใส่ดูครับผม ใส่ดูไปเลย เอ่อได้ยากนะครับพี่น้องเรียบร้อยครับเขาข้อครับ จับไตครับ โอ้ผมว่าจะได้กินเหี้ยวแล้วพี่น้องเอ้ย หิวครับยังมีเตรียมอยู่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เขามารับชมช่องไอซีคนชอบหากินครับผม วันนี้ผมพามาใส่เหี้ยวครับ เหี้ยวแบบ หลอดเนาะครับ สไตล์ของผมแหละครับ นี่ครับพี่น้องที่ใส่ครับ จะใส่ตามทางลักษณะนั้นนะครับผม ทางหนูนะครับ นี่ครับบ่วงเขา เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ เลิกงานคำคำครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะ ใส่ไปนี่แหละครับผม เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับช่วงประมาณสักสามทุ่มเนาะครับสามสี่ทุ่มพี่น้อง นี่ครับ เราจะมาลุ้นน้ำกันครับ นี่ครับเป็นทางครับเลิกงานคำครับพี่น้อง ทางอาจจะไม่เห็นครับ นี่ครับเขาใส่ไว้ห่างพื้นกับประมาณหนึ่งเซนติเมตรครับผม เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ นะครับวิธีขึ้นครับ ขึ้นกับดักนะครับ เนี่ยหันขางนี้มาใส่ตาเจ้าของครับ เพราะว่าขึ้นต้นว่ากับดักนี่อันตรายครับ นี่ครับจะมีไม้ที่เขาพาไว้ครับผม ตอนเขาพาไม้ไว้ครับ ต้องจับตรงนี้ไว้พร้อมครับผม แล้วก็เอาบ่วงเข้าไปนะครับ เพื่อจะให้บ่วงบ่เสียลูกรูปทรงครับผม ครับลักษณะออกมา เป็นลักษณะนั้นนะครับเป็นบ่วงครับ ตกแต่งได้ครับบ่วง ที่ใส่ครับ เบื้องข้างครับผม เบื้องข้าง นะครับ ห่างขึ้นประมาณหนึ่งเซนติเมตรครับผม นะครับในลักษณะนั้นเลยครับ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันครับผม สวัสดีท่านผู้ชมยามเช้าครับผม ช่วงนี้ก็ประมาณตีห้าแล้วครับได้เวลามาเก็บกับดักแล้วครับผม รับแบบหลอดนะครับ หลอดรัดข้อครับผม เดี๋ยวผมพาไปรุ่นครับว่าสิมีแนวถือเข้ามาครับผมใส่สิบสองหลังครับพี่น้อง นี่ครับไม้ห้อง สิบสองหลังครับ ปลาหยาค่าเนาะครับ นี่ครับหลังแรกครับพี่น้อง เอามาใส่ไว้เมื่อคืนครับ ผมมีแนวถือครับผม หลังแรกบ่มันเลยครับ บ่พันครับผมหนูคนก็มาใส่ดูครับพี่น้องใส่ดู อย่างหนึ่งคนก็ใส่ดูครับแถวนี้ พี่น้องลุ้นน้ำกันหลังต่อไปครับ ที่มายามเด็กๆอ่ะ ต้องรีบไปเฮ็ดงานครับผม ยามเช้าเดี๋ยวบ่ทันงานครับผม นี่ครับ กันนี้ครับน้อง บ่มีครับ มาถือแล้วพี่น้อง ให้กินเหี่ยวบ่เนาะมื้อนี้ ผมว่านี่ครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ลุ้นน้ำกันนี้ครับ หลังหนึ่งพี่น้อง ครับใส่ไว้ ไม่ครับ ว่าถือคือเก่าครับพี่น้อง คนก็ใส่ดูเนี่ยแหละครับ ครับ ใช่คือเจ้ามาตึกปลาครับผม มีการลงจับปลาครับในหนอง ผ่านไปหลายหลังแล้วครับผมผมก็ได้ จักเตรียมอยู่ครับใส่กินเหี่ยวครับเพราะว่า หนูแถวบ้านก็บ่ค่อยหลายนะครับพี่น้องบ่ค่อยหลายเนี่ย มันก็ ใส่ยากครับทั้งหน้าคำครับพี่น้องมันเลือกมองใส่บ่ได้ครับ เป็นรุ่นน้ำกันครับ ต่อไปเอามาลุ้นน้ำกันอีกครับ เพราะว่ามันก็มาหลายหลังแล้วครับพี่น้อง หยามมา เยอะแล้วครับ แต่ยังบ่ทันได้ยังจักตัวครับพี่น้อง ใส่ไปแถวนี้แหละครับ ครับ ใส่ไปปวงเลยครับพี่น้องปวงที่ ขาดว่ามันจะเที่ยวเนาะครับเนาะมันก็บ่เที่ยวครับพี่น้องโอ้ ใส่สิได้กินแห้วไม่ดีแล้วครับขออนุญาตเก็บครับผมครับวิธีเก็บเขาก็ง่ายๆครับเอาบ่วงสอดเข้าไปในลักษณะลักษณะนั้นเนาะครับ นี่ครับกดตัวนี้ครับ นี่ครับแล้วก็ลั่นปั๊บครับเก็บ ที่เรียบร้อยครับเก็บง่ายครับ มาลุ้นหลังต่อไปน้ำกันครับ ลุ้นน้ำกันหลังต่อไปเอาพี่น้อง โอ้ยไม่ได้เหี่ยวเนาะครับ ท่านได้กินเหี่ยวอยู่ครับผม โอ้ แม่นแล้วครับพี่น้องแม่นแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับเรียบร้อย เขาคว้าเลยครับ น้อง ไม่ได้ดินเลยครับ ครับโอ้มาแล้วครับเตรียมเรียกเขา พี่น้องนี่ มีวันจะได้กินเหี่ยวแล้วครับ แบบหนูคนมาใส่ดูครับผม ใส่ดูไปเลย เอ่อได้ยากนะครับพี่น้องเรียบร้อยครับเขาข้อครับ จับไตครับ โอ้ผมว่าจะได้กินเหี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย หิวครับยังมีเตรียมอยู่ครับ โอ้ ผมนึกว่าจะกินเหี่ยวแล้วครับ ครับ หลังนึงพี่น้อง สุดท้ายแล้วครับหลังที่สิบสองครับผม โอ้ นี่ครับ ใช้ไปทางนะครับ นี่ครับ ทางหนูมันก็จะขึ้นมานี่ครับ มาหาบ่วงครับแต่ว่าบ่มีครับบ่เที่ยวครับผม บ่เที่ยว สุดท้ายแล้วครับ ที่ได้เต็มเดียวแล้วครับเดี๋ยวเบิ้งแล้วพี่น้องเอ้ย น้องห้องสิบสองหลังครับ ที่เก็บครับ เก็บง่ายๆครับเอาบ่วงเขาใน ตรงนั้นเขาก็เก็บนะครับ ง่ายๆดีดที่เรียบร้อยครับเก็บง่ายครับ นี่ครับพี่น้องเหี่ยวห้อง สิบสองหลังครับได้เตรียมหนึงครับผม ครับเขาข้อเลยครับ อยู่สังมั่งครับผมกัดบ่ได้ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม เตรียมหนึงครับ ก็ได้ครัวครับพี่น้องเป็นหมูรุ่นแต่ว่าก็รุ่นใหญ่เติบแล้วครับ เตรียมหนึงครับผม คลิปนี้ก็ ขอจากลาพี่ ลาน้องเพียงเท่านี้แหละครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมที่เขามาติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ว่าผมจะพาไปหาอยู่หากินแบบไหนลักษณะใดเนาะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ผมได้ทำคลิปต่อๆไปน้ำครับผม ช่วงนี้ก็หกโมงแล้วครับแต่ยังบ่แกงเลยครับผมช่วงหน้าหนาวครับยังบ่แกงเลยครับ เตรียมตัวไปทำงานนะครับผม คลิปนี้คือจบซ้ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม